สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัผม
บ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนบัตรของ Cutie Pie Cutie Show นะครับ ก็จะเป็น Pre Meeting ครั้งแรกของซีรีส์ของเราเลยเนาะ
ใช่แล้วเรามีอะไรพิเศษพิเศษโชว์เยอะมากนะครับกับศิลปินหลายท่านไม่ได้มีแค่เราสองคน
เยอะเลยใช่
รับรองว่ามีโชว์สุดพิเศษมากๆแน่ๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะ
เพลงด้วย
เพราะว่าอยากให้ทุกคนเก็บความทรงจำไปแบบเราตื่นเต้นมากๆนะแต่พูดพูดไม่ถูกพูดไม่ผิดแล้วเนี่ย
อืม ใช่มันเป็น
พูดอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้
แล้วแล้วมันเป็นอืมมันเป็นแบบงานโชว์ครั้งแรกของนิ่งเฮียเลย ที่แบบคนเยอะขนาดนี้
ใช่ ใช่แล้วเราก็จะได้ดู อี พีหนึ่งจอใหญ่ๆด้วยกัน
อี พีหนึ่ง ด้วยกัน
นี่ผมก็แบบว่าไม่ไม่ขอพี่ออฟดูก่อนเพราะอยากดูวันนั้นตื่นเต้นไปพร้อมทุกคนก็สามารถไปซื้อบัตรได้ Ticketmelon นะครับผมถ้าอยากเจอพวกเราตัวจริงๆและแบบไลฟ์ที่ไหนครับ
ใช่ครับ อืม ที่ myfun
live นะครับผมก็สามารถซื้อกันได้แล้วมาจอยเราได้นะครับเก็บความทรงจำด้วยกันแล้วก็มาเจอกันครับ
live ครับ อืม อย่าลืมมา
ฝากด้วยครับผม Cutie Pie Cutie Show Pre Meeting นะจ๊ะ
Cutie Show เย้ อย่าลืมมาเยอะๆนะครับ เจอกันนะครับ
ฮะ อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเลยเหรอ